สามจบนะ
มีมีใครอีกท่านหนึ่ง
พร้อมกัน
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเป็นกัน ว่ากันเลยเป็นขั้นตอนเนาะ
อ่านะครับตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะระตนัตตเย สมาเทนะ ทวารัตตเยนะ กะตังสัพพัง อปราทัง ขมตุโนภันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าได้พลาดพลั้ง ในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระรัตนตรัย ได้โปรดยกโทษ ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ต่อไปนะครับเราจะถวายน้ำที่ของน้ำพระนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันอีกครั้งครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สังจะเกเนวะ โรโคโสโก อุปัทโว นิทันตุ สัพพโส เอเตสุขี โหตุ นิรันตรัง เดชะ ข้าส่งน้ำ พระชุ่มฉ่ำตลอดกาล ทุกโศกโรคภัยพาน อันตรธานเป็นสุขเถิด ครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญท่านผู้อาวุโส ครับ ส่งน้ำพระก่อนเลยครับขอเชิญครับขอเชิญอาม่า อาม่าก่อนนะครับ อาม่าส่งน้ำพระแล้วก็กลับไปไปไปนั่งที่เดิมนะครับ ครับ อ่าส่งน้ำพระข้างบนเลยครับ ครับ อ่าแล้วก็ส่งกลับนะครับ ครับอาม่ากลับมานั่งที่เดิมนะครับเชิญแม่นิเวศครับ ลุงคมครับ ลุงนายครับ ต่อไปเฮียสนิทนะครับ เฮียสนิทครับ แล้วก็เฮียสนิทก็ตักน้ำนะครับ ไป รดน้ำที่มือแล้วก็ขอขมาขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ
ตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีการคนแก่นะครับ ก็ <laughs> อ๋อคนอายุน้อยคนอายุน้อย <laughs> ผมไม่อยากมีชีวิตแบบนี้เลยนะต้องไปนั่งโต๊ะแบบนี้แล้วก็มีคนมาไหว้อย่างนี้นะผมผมไม่อยากมีเลย เดี๋ยวรอให้ลิฟต์คนเดียวแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 
ลิฟต์เดี๋ยวเดี๋ยวรอลิฟต์นะครับไปนั่งหัวโต๊ะเลยนะในอนาคตข้างหน้านะ
ต่อต่อมาเลยนะครับใครที่จะรดน้ำดำหัวต่อเลยนะครับ
อ้าวทุกคนเข้าไป ถือว่าผู้ใหญ่ให้พร คำว่าผู้ใหญ่ให้พรเนี่ยเจริญรุ่งเรืองทุกคน ไอ้พึ่งมึงคิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ นะ มึงนั่งคิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่งต่อเลยครับนั่งต่อ
แค่ผู้ใหญ่ตบหัวมึงครั้งเดียวเนี่ยมึงก็โชคดีแล้วไอ้พึ่งเอ้ย
จากนี้ให้ทั่วถึงนะครับเรารดที่มือนะครับ ด้วยความนอบน้อมนะครับ จะล่วงเกินท่านด้วยกายวาจานะครับสิ่งต่างๆนะครับขอขมานะครับ แล้วก็ขอพรท่านนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับพวกเรานะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลย
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออพี่พี่เพชรพี่พี่เพชรนั่งนั่งต่อด้วยเลยแล้วก็มีลูกๆไม่เป็นไร
ตาย ลูกหลานกูงงปึ๊บเลยดูซิว่ามันดูมันนั่งคิดว่าอะไรอยู่ไหมเนี่ยลิฟรู้ไหมว่านั่งคิดอะไรอยู่ เขาทำอะไรกันวะ เพชรเพชร